สั้นๆนะตอนเป็นเด็กเสิร์ฟครับพี่กุมได้วันละสามสี่ร้อยครับสี่ร้อยแล้วตกงานครับทขาที่ไงตกงานนะพี่ครับผมตกงานนะเพราะว่าโควิดตอนนั้นครับใช่ตั้งแต่แล้วก็ผ่านมาปีกับประมาณหกเดือนแล้วครับพี่ก็ตอนนี้อยู่อยู่ที่นี่มาปีครึ่งได้ไปเท่าไหร่แล้วครับล้านสี่ครับพี่กุมครับโอเควันนี้ถอนเท่าไหร่ก็ วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวถอนมาพี่ใช่ใช่ครับก็ดีใจมากครับพี่กุมมีทองเก็บสิบสี่บาทแล้วไม่ต้องทํางานประจำแล้วพี่โอเคครับเออขอบคุณแล้วตอนนี้ก็คือผมตอนนี้ก็ชีวิตเปลี่ยนพ่อแม่โอเคแล้วใช่ไหมตอนแรกบอกว่าแม่ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเขากลัวว่าเออโดนจะโดนหลอกโดนโกงอะไรครับเขาคิวเยอะแล้วเนี้ยก็เนี้ยพอตอนแรกก็แอบทำพอแอบทำปุ๊บแล้วก็พอมีรายได้ก็ถอนใน้เขาดูตอนนี้เขาก็ เห็นด้วยนะครับก็ไม่ต้องทํางานประจำแล้วพี่ไม่ต้องขอตังค์แล้วดีใจมากครับขอบคุณพี่มากเลยครับพี่กลุ่ม <Okay. S 2> ใช้แล, <Okay. S 2> ล <ะ S 1> ้วคระบคุณสงยอดโดเดยอะ,ดยอะได้ครับผมโอเคขอบคุณพี่มากครับาั uh,